สวัสดีครับ กล้าไม้อายุ15วันนะ15วัน มีกล้าโหระพานะแล้วก็ใบแมงลัก ตรงนี้นะตรงนี้ผมถ่ายเนี่ย ตรงนี้เพาะพร้อมกันนะแต่ว่ามันช้า เพชรมะเขือ พวง ตรงนี้แมงลัก โหระพา นะแล้วก็ ต้นมะละกอ ไอ้ตรงนี้ เป็นกะเพรานะ กะเพราแล้วก็เป็นมะระขี้นกที่ตรงนี้ก็กะเพรา แล้วก็แปลงที่เห็นตรงหน้านี้คือ เขาเพิ่งจะถอนมาชำนะ เพิ่งถอนมาชำ ต้น พะยูง ใหม่ๆเลยนะตอนนี้ผมมาตอนเช้า วันที่13นะ นี่ต้นพะยูงนะ แต่ข้างนี้ เป็นต้นประดู่ป่าเพิ่งมาชิมเมื่อวานนี้เหมือนกัน อันนี้พะยูงทั้งแถวเลยนะ พะยูงประมาณ10,000นะแถวครึ่ง อันนู้นผมจะให้ดู ต้นสัก อันนี้ประมาณครึ่งเดือน15วันนะเริ่มแตกแล้วนะ เริ่มแตกใบแล้วเอาไอ้ เง่ามันมาชิมนะ เง่ามาชิม แล้วก็ไกลๆนู้นคือต้นหว้าต้นใหญ่ หว้าที่ผมเก็บมาจากบ้านนะ แล้วก็มาให้เขาจิ้มไว้ อันนี้ต้นสักและแถวนั้นก็พยุงต่อไปนู้นนะ ตอนนี้ก็ทำไปได้4แถว4 6 24ก็24,000แล้วนะ ใกล้ความจริงแล้วเหลือไม่เท่าไหร่ละ อันนี้จะให้ดูตอนที่เขาเพาะกล้านะ อันนี้นี่เพาะกล้า อันนี้ได้ประมาณ10วัน10วันกว่านะอันนี้ที่มือผมชี้นี่พยุงนะ แถวนู้นคือประดู่เนี่ยต้นมันใหญ่กว่านะแข็งแรง แล้วก็พอถอนไว้แล้วมัน จะได้น้อยกว่าแต่อันเนี้ยมันเยอะมากนี่ขนาดทำไปแล้วเป็นหมื่นนะยังเหลือขนาดนี้เลย แล้วล็อกที่3นั่นเพาะใหม่ยังไม่งอกนะ เป็นต้นใหม่ นั้นวันนั้นฝนตกมาน้ำท่วมแปลงไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ หลังคาเรานะก็จะเป็นอย่างนี้มีสแลนด้วยแล้วก็มีพลาสติกด้วยนะคือกันฝนด้วย เพราะว่าอันนี้มันเป็นกล้าเพาะใหม่พอโดนฝนมันก็จะเป็นเชื้อราได้ อันนี้ต้นว่านะหญ้าเริ่มเยอะเดี๋ยวต้องเอาถอนหญ้า เรียกว่าติดแล้วนะต้นว่าขนาดนี้ถือว่าติดแล้ว แถวนี้ก็ต้นว่าประมาณ 2,000 กว่า ที่เหลือก็จะเป็นต้นสัก 5,000 แล้วก็พยุงตอนนี้ได้เป็นหมื่นละแล้วก็เริ่มประดู่ จะเห็นว่าเขากรอกถุงเปล่าไว้ตรงนู้นเหลืออีก2 แถวเอง ก็จิ้มก้นนี้น่าจะหมด ถุงที่กรอกไว้นะก็ต้องไปกรอกเพิ่มอีกแถวหนึ่ง เห็นไกลๆนั่นคือกองดินนะ ก็ดินก็ต้องมากองสต็อกไว้ก่อน ล่วงหน้านะ อันนี้คือผลงานตัวใหม่นะผลงานตัวใหม่ของ ที่ทำเกี่ยวกับเพาะชำกล้าไม้ ตั้งใจว่าปีนี้จะเพาะให้ได้100,000 กล้า เมื่อวานนี้ก็ได้สั่ง เมล็ดพันธุ์ไม้ไปนะ โทรศัพท์ไปโทรไปสั่ง ก็ได้อย่างละกิโล2 กิโล เมื่อวานนี้สั่งเพิ่มไปก็คือ อยากได้ ไม้ยูคานะสั่งยูคาไปกิโลหนึ่ง แล้วก็ ไม้ ค่า แล้วก็ เป็นต้นไม้อื่นๆอย่างละครึ่งกิโลอย่างละกิโลนะ มีหลายๆอย่าง เดี๋ยว เดินไปแปลงนู้นก่อน ลืมของไว้มั่งเดี๋ยวจะเอาไป เมื่อกี้ก็รดน้ำ เพาะกล้าใหม่ไป เพาะกล้าใหม่ไปรดน้ำชุ่มแล้ว เดี๋ยวต้องเอาพลาสติกปิด นะ อันนี้เมื่อวานนี้ก็เพาะพริกมะเขือเทศ มะละกอ นะ เดี๋ยวจะต้องเอาพลาสติกคลุมไว้ แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ